น้องเจมส์เคยได้ยินสำนวนไทยสำนวนนี้ไหมครับอ่ะ อย่าเพิ่งไม่สิครับยังไม่ได้บอกเลยสำนวนอะไรนะครับสำนวนนี้บอกว่าตัดหางปล่อยวัดเคยได้ยินไหมครับตัดหางปล่อยวัดเคยได้ยินนะครับ ฝั่งนี้เคยได้ยินไหมครับ คำถามเราเนี่ยไม่ได้ถามว่าปล่อยวัดไหน แต่เราจะมาถามกันครับว่าสำนวนตัดหางปล่อยวัดเนี่ยนะครับเราตัดหางสัตว์อะไรนะครับระหว่างสุนัขกับ
ปล่อยวัด ระหว่าง นัดเด
ไก่
หรือไก่
เออหางสุนัขหรือหางไก่สิบห้าวินาทีจับเวลา เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
เอ็ด สิบเก้า
เอาแล้ว
สี่ สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลาแล้วนะครับทีมกอไก่ต้องตอบแล้วครับว่า
สุนัขค่ะ
เพราะว่าหางสุนัข
สุนัขวิทำไมถึงตัดหางสุนัขครับ
มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่มาเกี่ยวกับวัดแล้วหนูก็ดูเข้าๆเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวกสัตว์พวกนี้ก็รู้ว่าเป็น เกี่ยวกับพวกสุนัข
อ๋อเคยดูหนังเกี่ยวกับวัดแล้วก็มีสุนัขด้วย ในวัดนี้ไม่มีไก่เหรอครับ อ้าว
เป็นชื่อเรื่องตัดหางปล่อยวัดเลย
ชื่อเรื่องตัดหางปล่อยวัดเลย แล้วเขามีฉากตัดหางสุนัขให้ดูไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวจะโหดเกินไปเดี๋ยวดูน่ากลัวเกินไปนะครับอ๋อตัดหางปล่อยวัดนี่แปลว่าอะไรทีมกอไก่ทราบหรือเปล่าเอ่ยพอรู้ไหมว่าตัดหางปล่อยวัดน่าจะแปลว่าอะไร
คนไม่ดีแล้วก็คนอื่นเขาก็อาจจะทอดทิ้งเพราะว่าไม่มีใครยุ่งด้วย
อ๋อคนไม่ดีนะเขาก็ทอดทิ้งนะครับถามทีมฮอนฮุกบ้างถ้ามีสิทธิ์ตอบจะตอบว่าหางสุนัขหรือว่าหางไก่ครับ
สุนัขครับ
สุนัขครับ
สุนัขเหมือนกันทำไมถึงตอบหางสุนัขครับ
เพราะหางไก่มันก็ มันก็หลุดได้ตามเป็นธรรมชาติครับ
หางไก่มันก็อาจจะหลุดได้ตามธรรมชาติ
มันหลุดง่ายด้วยมันหลุดได้
แต่หางสุนัขนี่หลุดไม่ได้
หลุดยากครับ
หลุดยากแสดงว่ามีโอกาสจะหลุดอยู่
หลุดยาก
เอออ่ะสำนวนนี้ครับตัดหางปล่อยวัดคือการตัดหางสัตว์ชนิดใดนะครับทีมกอไก่ตอบมาว่าหางสุนัขนะครับตอบว่าหางสุนัขเด็ดหรือไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ด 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 ไม่เด็ด
และคำตอบคือ
ไม่เด็ดค่ะ
อ้าว ไม่เด็ดนะครับอ่าข้อนี้นะครับต้องตอบว่าหางไก่นะครับตั้งแต่ในสมัยโบราณนะครับคนไทยเราเนี่ยเชื่อกันว่าถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับเช่นเกิดการทะเลาะวิวาทกันในเขตพระราชวังเนี่ยนะครับเขาจะต้องเอาไก่ไปปล่อยที่ข้างนอกนอกเมืองตามวัดนอกเมืองต่างๆนะครับแต่พอมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับได้ออกกฎมาครับว่าถ้าไก่ตัวไหนที่จะเอาไปปล่อยเพื่อสะเดาะเคราะห์เนี่ยต้องตัดหางจะได้รู้ว่าเป็นไก่ที่ตัดเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วเอาไปปล่อยที่วัดนั่นเองครับดังนั้นสำนวนนี้ครับมีที่มาจากการตัดหางไก่นั่นเองนะครับ